สวัสดีครับแฟนๆ Siamsport นะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มควันหลงศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับในเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเปิดบ้านแพ้จีนไปด้วยสกอร์1-2 คาบ้านประเดิมบอลโลกพี่ชุ
เขาเรียกว่านอนไม่หลับเลย
โอ้โหมัน
ผมนอนน้อยเลย
ตี 3ได้นะมันบอกช้ำไม่หมด
มัน อารมณ์แบบมันค้างมันงึงมันงงมันอะไรไปหมดอ่ะเพราะว่าเรานั่นคือเส้นทางบอลโลกถูกต้องปะ
เราจะหมดหวังตั้งแต่เกมแรกเลยเหรอ
<laughs> ใช่ไงมันเร็วไปไหมื
ค อมันแบบ
เข้าใจปะ
ยังไม่ทันได้หวัง
เออ
มันจะหมดหวังกันแล้วเหรอซึ่งเมื่อวานเนี้ยเต็มเต็มไหมพี่ชุ
อืม
โอ้โหต้องยอมแล้วว่าเอาจริงๆกระแสเกมเนี้ยมันดีก็ดูบรรยากาศก่อนเกมดิ
30,000กว่าคนน่ะ
ในวันที่ศรัทธาฟุตบอลไทยมันลดลงไปเพราะว่าคุณทำบริหารการกันแย่
ตัวเลขอ่ะ อือฮึ อืม
จนไปโดน 8-0 ที่ยุโรป
อืมอืมใช่ใช่
แต่แฟนบอลชาวไทยพอถึงเวลาที่ต้องให้กำลังใจจริงๆเขาก็มากันนะ
อือฮึ
ฝ่าแดดฝ่าฝนฝ่ารถติด ไปเชียร์กัน 35,000 กับ 40,000 แต่สุดท้ายเมื่อวานรูปเกมการเล่นพี่ชุ
ครับ
บอลมาโน่ บอลไร้ระบบสิ้นดี
เป็นเรื่องที่ต้องบอกเลยว่า น่าจะเป็นชุดที่ ดีที่สุดที่เท่าที่จะหาได้แล้วนะนักเตะเซตนี้นะครับเราก็เห็นว่ามีทั้งเรื่องของความเก่าประสบการณ์การผ่านทัวร์นาเมนต์อะไรต่างๆมาเยอะ
ใช่
การไปค้าแข้งต่างประเทศ คือทรัพยากรคุณภาพคุณภาพของนักบอลโอเคทุกอย่าง แต่ผลมันออกมามันผิดคาดไปเยอะเลยอ่ะ
คาดไปเยอะคือถ้าเกิดชุดนี้แล้วมาโน่คุมแบบนี้ส่งลงไปเล่นกันเองเนี่ย5
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยชนะได้แต่ฟุตบอลสมัยใหม่ใครๆก็รู้ว่า
อือฮึ
ระบบ
อือฮึ
แท็กติกการเล่นมันสำคัญมันจะพึ่งแค่ individual ไม่ได้
อืม
ซึ่งในเกมที่ไทยแพ้จีนเห็นได้ชัดจีนเนี่ยคุณภาพเขาตกลงกว่า4 ปีที่แล้วที่เราเจอเยอะมากเลยพี่ชุใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอือฮึ ใช่
ตัวผู้เล่นโอนสัญชาติก็ไม่มีและตัวก็มาจากสโมสรในลีกจีนที่ก็ drop ลงไปเหมือนกัน
ถูกต้อง
ในเวที AFC Champions League เขาก็ยังแพ้ทีมจากไทยเลยสโมสรในลีกจีนแต่ด้วยความสามารถของโค้ชอย่างแยนโควิด
อือฮึ อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าจีนเขาต้องการเรียกศรัทธาแฟนบอลเขาเหมือนกัน
อือฮึ
และเขามีวิธีการเขามี job เขารู้ว่าเขาไม่ดีพอนี่เขาก็ซ้อมแล้วเขาก็เล่นตามเทคนิคนะ
ใช่ ถูกต้องเลย
สวนโป้งสวนโป้ง
มาเป๊ะแผนทุกอย่างก็คือสังเกตได้ว่า2ลูกที่เราเสียคือเป็นจังหวะที่เราครองบอลนะ
เป๊ะทุกอย่าง ใช่
ครองบอลแล้วโดนเขาตัดแล้วทำเร็ว เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่าเขาก็สเกลเรามาดีแล้วที่สำคัญเขารู้จุดอ่อนจุดแข็งของเราว่าตรงไหนอะไรยังไงด้วยนะครับ
ถูกต้อง ใช่
แล้วก็จีนในเซตเนี่ยต้องชมว่าเขาก็เตรียมงานมาดีเหมือนกันโดยเฉพาะอาริซาดายานโดวิชที่ เขาคุมมาในชุดเล็กนะ
ถูกต้อง
เขากล้าที่จะดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเล่นกับในชุดใหญ่
ใช่
ซึ่งต้องบอกแล้วคาดหวังสูงเหมือนกันด้วย
แล้วปรากฏว่าโหเขามาบุกอัดเราคาบ้านเลยนะ
อืม
ส่วนเราเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมงงว่ามาโน่เขามีทีมงานสเกลป่ะ เขาแทบไม่รู้จักจีนเลยดีกว่า
อ่า
ไอ้รู้จักจีนไม่เท่าไหร่ผมว่ามาโน่ยังไม่รู้จักนักเตะไทยดีพอเลย
อืม
ผมก็งงเหมือนกันเมื่อวานนี้มันจัดตัวได้ผิดฝาผิดตัวไปหมด
อืม
ตำแหน่งแรกกฤษดากาแมน
อืม
รู้ทั้งรู้
อืม
เล่นกองกลางมาตลอด
อืม
เล่นทีมชาติเล่นในกองหลังเนี่ยได้กับอาเซียนแต่มันก็เห็นแล้วว่าเวลากฤษดากาแมนเล่นกองหลังไปเจอทีมชาติระดับเอเชีย
อืม
เอาไม่อยู่
เจอกับระดับท็อปเนี่ยกฤษดากาแมนรู้สึกว่า <laughs> จะโดนเจาะง่ายมาก
แล้วผมก็งงเขาเอากฤษดากาแมนมายืนเป็นตัวบิวอัพอะบิวให้ใครอะมันไม่มีระบบลงมาบิวให้กันเลยใช่ป่ะ
อืม ใช่ ใช่ตัว <laughs> คนที่มาบิวและดีที่สุดน่าจะเป็นชนาธิป
ใช่
คนที่แบบว่าคอยมารับบอลเนี่ยเพื่อนอ่ะ
และพลิกไปข้างหน้าได้ดีที่สุด
แล้วพลิกข้างหน้าให้ create ให้หมด
สุดท้ายมันก็เกิดความสามารถของชนาธิป
ถูกต้อง
แล้วเป็นไงพอชนาธิปลากสร้างสรรค์เกมได้ดี แต่ถ้าชนาธิปเจ็บปุ๊บเห็นได้ชัดหลังจากนั้น ไม่มีอะไรเลย
แล้วจะให้ชนาธิปอายุ30 อยากจะได้เวอร์ชั่นเนี่ยชนาธิปอายุประมาณ
ไปลากแบบ 24 25
21ที่ไปลากยิงมาเลเซีย2014ซึ่งมันเวอร์ชันนั้นมันไม่ใช่แล้วไงเพราะว่าชนาธิปแบบไปเล่นอีก
คือ
step หนึ่งแล้วคือต้องอย่าลืมว่าเจ้าเจอ่ะไปญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ หมายถึงคนละแบบ
mindset เขาเล่นแปะบอลสองจังหวะอะไรไปหมดแล้วไง
ถูกต้อง เล่นร่วมกัน
เออใช่ใช่ใช่
ซึ่งผมไม่เห็นจากทีมชาติไทยในเกมเจอจีนเลย
เออ อือฮึ
ไม่มีคำว่าเล่นร่วมกันเลยนะพี่ชุ
อืมอืม
บอลเล่น 1-2 ขนาดนักบอลเอกนิษฐ์ปัญญายังบอกเลยว่า นี่เอกนิษฐ์นี่คือไปเจอ mindset เจลีกมานะ
อ่าใช่ไง
ยังบอกโหเราขาดการเล่นร่วมกัน
นี่ไง นี่ขนาดเจ้าบุ๊กเพิ่งไปได้ไม่ถึงปีนะเขาเห็นแล้วว่าโลกของฟุตบอลสมัยใหม่อ่ะ
ใช่
มันรันไปไหนแล้ว
แล้วเมื่อวานเห็นได้ชัดจริงๆคือความผิดพลาดระบบการเล่นและที่ผมรับไม่ได้คือหลังจากที่บอลเราโดนนำปุ๊บอะ มันไม่รู้อะผมว่าเล่นอีก20นาทีหรืออีกวันหนึ่งอะ
อืม
ยิงไม่ได้ ใช่ป่ะ
ไม่ได้แน่นอน
ยิงไม่ได้
ให้ทดเวลามากกว่า9นาทีอะไรก็เถอะนะ
ยิงไม่ได้หรอก
เพราะว่าอย่าลืมว่าคุณต้องเราได้นั่งดูพรีเมียร์ลีกนั่งดูเจลีกทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหช่วงเวลาเนี่ย
ถูกต้อง
ช่วงเวลานาทีทองนะ
มันโหมไปเถอะ
ช่วงทดเจ็บที่มัน over แบบนี้เนี่ย10นาที12นาทีอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นในช่วงที่แบบว่าพละกำลังก๊อกสุดท้ายอ่ะเราเล่นฟุตบอลเรารู้ไง ก๊อกสุดท้ายแล้วก็สมาธิมันแบบมันหลุดมันลอยได้หมดอ่ะมันเสี้ยววินาทีเลยมันพลิกโฉมเกมได้เลย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วเราแบบไม่มีจังหวะจบเลยอ่ะ <laughs> งงไหม
คือเหลือเชื่อคือผมบอกเล่นไป 20-30 นาทีก็ยิงเขาไม่ได้เพราะว่ามันเกิดจากอะไรระบบ
ใช่ไหมล่ะ ใช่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  อืม
ไอ้ลูกที่เราเสียเนี่ยถ้าระบบดีๆเนี่ยก็มันจะมีคนคอยมาซ้อนนะ
อืม
แต่เนี่ยคือก็พูดตามตรงว่าฟุตบอลมาโน่ต่างคนต่างเล่น
อืม
มันก็เลยเป็นที่มาที่โอ้โหโดนคาบ้านตั้งแต่เกมแรกพี่ชุ
อืม
แล้ว มันก็หวังยากนะที่เราจะผ่านรอบ18ทีมเหลืออีกตั้งเอาจริงๆเหมือนอีกตั้ง5แมตช์ใช่ไหม
อืม
แต่มันประเดิมจีนด้วยคาบ้านเนี่ย
มันผิดคาดไปแล้วแผนที่เราวางกันไว้อะ มันกลายเป็นว่า <laughs> ทีแรกล่ะชะตาชีวิตอะมันอยู่กับเราไง
อ่า
การที่จะเข้ารอบไม่เข้ารอบอันเนี้ยต้องไปลุ้นจีนแพ้
อ่าอ่า อ่า
สิงคโปร์ต้อง ถล่มจีนหรือว่าแพ้ให้น้อยหรือว่าอยากให้เขายิงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
คือมันกลายว่าต้องฟ้าลิขิตอะฟ้าลิขิตช่วยเรานิดนึงด้วย
เออ โอ้มันคง
<laughs> ซึ่งฟุตบอลโลกมันไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่
เราต้องไปด้วยฝีมือไงใช่ป่ะน้องป่ะ
ถูกต้อง ส่งผลเลย กระแสแฟนบอลหลังจบเกมนี่
โอ้โห
คอมเมนต์น่าจะเป็นล้านด่า
คลิกไปดูเพจไหนบอลไหน
มีแต่คอมเมนต์ด่า
เป็นร้อย
โอ้โหมันรับกันไม่ได้นะ
ในวงกาแฟในวงร้านอาหารตอนเนี้ยวันเนี้ยทั้งวัน
ก็พูดง่ายๆว่าเขาคุมทีมมา2 ปีอ่ะ
อืม
เขายังหาสไตล์ทีมชาติไทยไม่เจอถ้ายุคก่อนซิโก้
อืม
บอลแบบต่อบอลกับพื้นสั้นๆระยวัฒน์เน้นเกมรับ
ยังเห็นชัด เห็นชัด
นิชิโนะนี่บอล possession
อืมฮึ
แบบเล่นแบบเป็นเคลื่อนที่เป็นกรุ๊ป
อืม
แต่บอลมาโน่เนี่ย
อืม
มันคือบอลเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
individual ล้วนๆ
ถูกต้อง
ก็เรียบร้อยสิครับ
อืม
มาโน่ก็ยังไม่ออกนะเห็นเขาบอกสู้ต่อนะเจอสิงคโปร์
อืม
โอ้โห
ยังหล่ออยู่ติด
แต่ตอนนี้เนี่ยทีมงานผู้บริหารสมาคมหรือมาดามแป้งที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทีมชาติไทยก็ต้อง มาคิดแล้วนะ ว่า
ถูกต้องครับ
จะทำยังไงทีมชาติไทยเพราะว่า ศรัทธาแฟนบอลมันเริ่มพังลงเยอะขึ้นอ่ะมันน่าเป็นห่วงไง
อืม อืม
มันจุดกระแสมาได้ลองคิดภาพไปชนะจีนเนี่ยกระแสไปต่อเลยแต่เนี่ยดันไปแพ้คาบ้านเลยไง
อืม <laughs>
โอ้โหก็
ครับ
รอดูคอมเมนต์เข้ามากันได้นะว่าคิดเห็นยังไงแต่ส่วนตัวก็ต้องบอกว่าเราส่งก็เซ็งเชื่อว่าแฟนบอลไทยคนไทยก็เซ็ง
อืม ครับ อืม เซ็งเซ็งเซ็งครับ
ก็แต่ก็ยังมีเกมกับสิงคโปร์หรือเกาหลีใต้ แล้วก็เล่นไปเยือนจีนแล้วก็เล่นในบ้านเจอสิงคโปร์
อีก5 เกม
ก็ต้องลุ้นกัน
ครับ
เอาสิงคโปร์ให้รอดก่อน
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้ คือถ้าเกิดไม่ได้3 แต้มก็จบ
ก็จบ
จากนั้นจบจริง
ลิเกเลิกใช่
จบจริง
ใช่
แต่ถ้าชนะเนี่ยมันยังแบบเฮ้ยหวังเจอจีนในบ้านเขาเราไปชนะได้ถึงตอนนั้นไทยอาจจะเปลี่ยนโค้ชแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมฮึ <laughs> เป็นไปได้
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube และ Facebook ของ Siamsport วันนี้ผมน้องต้องและพี่ชุขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ